กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีข่าวดีสำหรับลูกค้าของธนาคารอาคารสงเคราะห์มาฝากกันด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะ เพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยได้เปิดโครงการใหม่ค่ะ เป็นโครงการปรับเงินงวดให้เหมาะสมกับความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ของลูกค้า โดยได้ทำโครงการธอส.ปรับเงินงวดด้วยการเปิดให้ลูกค้าปัจจุบัน ปรับเงินงวดให้เหมาะสมกับความสามารถในการผ่อนชำระเป็นระยะเวลา สาม ปีต่อเนื่องค่ะ ครอบคลุมลูกค้าที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการได้ไม่น้อยกว่า สามแสน บัญชีต่อเดือน เงินต้นคงเหลือรวมไม่น้อยกว่า สองแสน ล้านบาทต่อเดือนค่ะ
เรามาดูคุณสมบัติลูกค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการธอส.ปรับเงินงวดค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ต้องมาอยู่ระหว่างใช้มาตรการพักชำระเงินต้น แล้วก็พักชำระดอกเบี้ย หรือว่ามาตรการช่วยเหลือใดๆของธนาคาร ส่วนข้อที่สองนะคะ ไม่อยู่ในสถานะกฎหมายและสถานะประนอมหนี้ ถัดมาค่ะ เงินต้นคงเหลือไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาท และกู้มาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปี ระยะเวลากู้คงเหลือไม่น้อยกว่า สิบ ปีค่ะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการธอส.ปรับงวดเงินงวดนะคะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้ผ่านโมบายแอปพลิเคชันค่ะ จี เอช บี อ หรือว่าเว็บไซต์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสาขาธนาคารของธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่สามารถที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ที่ประสบปัญหาภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า อาจจะมีการผ่อนไม่หมด หรือว่าอาจจะมีการขัดขัดเฟืองของเรื่องของเงินเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะปรับงวดเงินในการผ่อนชำระได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพียงแค่มีคุณสมบัติ สี่ อย่างอย่างที่กล่าวไปนะคะ ทวนกันอีกรอบค่ะ ก็คือต้องมาอยู่ในระหว่างการใช้มาตรการพักชำระเงินต้น หรือว่าดอกเบี้ย หรือมาตรการอื่นๆของรัฐนะคะ ไม่อยู่ในสถานะกฎหมายและสถานะปรับหนี้เงินกู้ไม่เหลือน้อยกว่า หนึ่งแสน บาท กู้ไม่น้อยกว่า
ค่ะ
สาม ปี ระยะเวลากู้ไม่น้อยกว่า สิบ ปีนั่นเอง